พระธรรมสดุดีบทที่9ฤทธานุภาพและความยุติธรรมของพระเจ้าข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระยาเวด้วยสุดใจข้าพระองค์จะเล่าถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ข้าพระองค์จะยินดีและปรีดาปราโมทในพระองค์ข้าแต่องค์ผู้สูงสุดข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดี พระนามของพระองค์เมื่อพวกศัตรูของข้าพระองค์หันกลับเขาทั้งหลายก็สะดุดและพินาศไปเฉพาะพระพักพระองค์เพราะพระองค์ส่งให้ความยุติธรรมและความเที่ยงตรงแก่ข้าพระองค์พระองค์ประทับบนพระที่นั่งและทรงพิพากษาอย่างชอบธรรมพระองค์ได้ทรงตำหนิบรรดาประชาชาติ และส่งทำลายคนอธรรมแล้วส่งลบชื่อพวกเขาออกไปเป็นนิดนิรันต์ศัตรูได้ถึงจุดจบในความพินาศตลอดกาลส่วนเมืองทั้งหลายของเขาพระองค์ก็ทรงถอนรากถอนโคนและอนุสรของพวกเขาก็สูญไปแต่พระยาเวทรงครอบครองอยู่เป็นนิส พระองค์ทรงสถาปนาบัลลังก์ของพระองค์เพื่อการพิพากษาพระองค์จะทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรมพระองค์จะทรงตัดสินชาวประเทศทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรมพระยาวเวทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งแก่คนที่ถูกกดขี่ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งในยามลำบาก ผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ข้าแต่พระยาเวเพราบพระองค์มิได้ส่งทอดทิ้งผู้ที่สาะสแสวงหาพระองค์จงร้องเพลงสดุดีพระยาเวผู้ประทับในซิโยนจงประกาศกิจการของพระองค์ในถ้ำกลางชนชาติทั้งหลาย พราะพระองค์ผู้ทรงแก้แค้นแทนโลหิตได้ทรงระลึกถึงเขาทั้งหลายพระองค์ไม่ทรงลืมคำร้องทุกข์ของผู้ถูกข่มเหงข้าแต่พระยาเวขอทรงพระกรุณาและทอดพระเนตรความทุกข์ซึ่งข้าพระองค์ได้รับจากคนที่เกลียดชังพระองค์คือผู้ฉุดข้าพระองค์ขึ้นจากประตูเมืองแห่งความตาย เพื่อข้าพระองค์จะกล่าวคำสรรเสริญทั้งสิ้นแด่พระองค์ที่ประตูเมืองแห่งทิดาซิโยนและจะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระองค์บรรดาประชาชาติได้จมลงในหลุมที่ตนขุดไว้และเท้าของเขาติดตะข่ายซึ่งเขาเองซ่อนดักไว้พระยาเวทรงสำแดงพระองค์ให้เป็นที่รู้จัก เมื่อทรงพิพากษาคนอาธรรมติดกับดักด้วยการงานจากน้ำมือของเขาเองฮิกโยนเซลาคนอาธรรมจะหันไปสู่แดนคนตายคือประชาชาติทางสิ้นที่ลืมพระเจ้าเพราะพระองค์จะไม่ทรงละลืมคนขัดสนเสมอไปและความหวังของคนยากจนจะไม่สูญสิ้นไปเป็นนิด ข้าแต่พระยาเวขอทรงลุกขึ้นอย่าให้มนุษย์มีชัยได้แต่ให้บรรดาประชาชาติถูกพิพากษาเฉพาะพระพักพระองค์ข้าแต่พระยาเวขอทรงทำให้พวกเขาเกรงกลัวและให้บรรดาประชาชาติทราบว่าพวกเขาเป็นเพียงมนุษย์เสลา